สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการมหัศจรรย์เพชรบูรณ์นะครับ Unseen Phetchabun จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับชาติพันธุ์ ไทหล่มหรือคนหล่มหล่มสักหล่มเก่าของเราเนี่ยนะครับนำมาเสนอให้ท่านเพื่อท่านจะได้เข้าเข้าใจนะครับ แล้วก็ได้รับทราบถึงชาติพันธุ์ที่พิเศษ ของพวกเรานะครับ คือคนหล่มหล่มสักหล่มเก่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็มี ชาติพันธุ์ เป็นกลุ่มเดียวกันกับคนลาวหลวงพระบางนะครับ ซึ่งคนลาวหลวงพระบางนั้นก็จะมีภาษาวัฒนธรรมประเพณีอาหารการกินความเชื่อต่างๆ วิถีชีวิตนะจะเหมือนกับคนหล่มสักเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูตามแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าหลวงพระบางนะครับก็จะอยู่ริมแม่น้ำโขงแล้วก็ไหลลงมานะครับมาจนกระทั่งถึงเชียงคานท่าลี่นะฮะมาถึงหล่มสักหล่มเก่านครไทยด่านซ้ายนะครับก็จะเป็นคนกลุ่มเดียวกันหมดนะครับก็ถือว่าเป็นคนลาวหลวงพระบาง แต่ว่าเราจะเรียกคนลาวที่มาอยู่ จังหวัดเพชรบูรณ์ว่าไทยหล่มด้วยกันนะครับ คืออย่างนี้ครับ เป็นวัฒนธรรมของคนล้านช้างที่อยู่สองข้างแม่น้ำโขงเนี่ย ผู้ชายจะต้องสักขานะครับสักขาลายนะเพื่อแสดงความเป็นลูกผู้ชายว่ามีความอดทนนะครับเป็นผู้ที่ผ่านจากวัยเด็กขึ้นสู่วัย วัยหนุ่มนะครับมีความอดทนสามารถเป็นผู้นำครอบครัวต่างๆได้ การสักขาลายเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะพิเศษด้วยกันนะครับ ตรงนี้ผมขอแทรกว่า จากบันทึกที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยที่ เสด็จมาตรวจราชการที่เพชรบูรณ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านได้บันทึกไว้ว่าคนหล่มคือลาวพุงขาว นะครับเหมือนกับคนมณฑลอุดรนะนั้นคนหล่มหรือลาวพุงขาวนั้นก็คือคนล้านช้างนี่เองนะครับ คำว่าลาวพุงขาวหมายความว่าคนล้านช้างนิยมสักขานะตั้งแต่ ต้นขาลงไปนะครับจนถึง จนถึงหัวเข่า โดยปล่อยบริเวณท้องหรือพุงเนี่ยนะฮะไม่มีรอยสักจึงเรียกว่าลาวพุงขาว นะครับส่วนลาวพุงดำนั้น จะหมายถึงคนที่อยู่ล้านนานะแถวแพร่น่านเชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆนั้นคือเขาจะนิยมสักขึ้นมาถึงเอวถึงพุงนะครับมองไกลๆนี่จะเหมือนนุ่งนุ่งกางเกงเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะเรียกว่าลาวพุงดำ คำว่าลาวพุงขาวลาวพุงดำนั้นเป็นคำที่อาณาจักรสยามนะครับอาณาจักรไทยเรียกคนลาวนะโดยคนลาวไม่ได้เรียกตัวเองเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับรู้รับทราบว่าถูกเรียกเช่นนั้นด้วยนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับคำว่าลาวพุงขาวนั้นก็ถูกตั้งชื่อเป็นแคว้นนะครับหนึ่งในการปกครองของไทยแถวแถว เนี่ยแหละครับ หลวงพระบางอุดรจนมาทั้งถึง หล่มสักหล่มเก่าเราเนี่ยนะครับ การสักขาลายของลาวพุงขาวนะครับคือจะต้องเป็นสักที่มีลายพิเศษคือลายตัวมอมนะลายนกร้ายลายลิงลมนะซึ่งเป็นสัตว์ในวรรณคดีนะตัวมอมก็หมายถึงความยิ่งใหญ่นะครับนกร้ายก็หมายถึงความรวดเร็วนะครับปราดเปรียวนะครับส่วนลิงลมก็หมายความว่าความฉลาดเฉลียวต่างๆขึ้นมานะครับ การสักขาเนี่ย มีคำกล่าวว่าถ้าขาไม่ลายผู้สาวบอกให้กายนะครับก็คือใครที่ขาไม่ลายไม่สักขาเนี่ยนะผู้หญิงก็จะไม่ไม่ยอมแต่งงานด้วยนะครับไม่เอามาเป็นสามีนะครับ แล้วก็พูดถึงว่า ถ้าไม่สักขาลายเนี่ยผู้สาวไม่ให้อาบน้ำร่วมวังนะเพราะฉะนั้นคนที่จะอาบน้ำโชว์ความเป็นผู้ชายโชว์ความเป็นแมนได้เนี่ยจะต้องสักขาลายสำหรับคนสมัยก่อนนะครับ การสักขาก็มีสองแบบคือสักขายาวกับสักขาก้อมนะสักขายาวคือสักตั้งแต่หน้าขาลงไปคุมหัวเข่า นะส่วนสักขาก้อมเนี่ยสักตั้งแต่หน้าขาขึ้นไปแต่ว่าไม่ลงไปไม่ถึงหัวเข่านะฮะก็จะมีการสักสองแบบ เพราะฉะนั้นผู้ชายล้านช้างที่สักสองแบบเนี่ยก็จะมีคำกล่าวที่ในเชิง เอาชนะกันนะครับอย่างเช่นคนสักขาก้อมบอกว่า สักขายาวเนี่ยเหมือนลาวพระอ้อมนะฮะแต่สักขาก้อมเนี่ยเหมือนนอนกล่อมสาวนะก็เป็นคำกล่าวที่ เป็นการสนุกเล่นนะครับเป็นการเยาะเย้ยกันระหว่างคนโบราณนะครับที่ผมนำเรื่องนี้มาเสนอก็เป็นการยืนยันว่า คนหล่มสักหล่มเก่าหรือไทยหล่มของเราเนี่ยนะครับก็มีคนเป็นคนลาวเชื้อสายส่วนใหญ่มาจากหลวงพระบางแล้วก็ลาวพุงขาวก็หมายถึงการสักขานะครับที่เป็นที่นิยมกันตั้งแต่สมัยนั้นในช่วงหลังนะครับพอค่านิยมต่างจากต่างประเทศเข้ามานะครับก็ การสักขาก็ค่อยๆหมดไปจนกระทั่งหมดสงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่มีการสักขากันอีกแล้วนะครับปัจจุบันยังเหลือลาวพุงขาวที่สักขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่เราพบได้ที่อำเภอหล่มสักนะครับที่บ้านหินโง่นนะครับอำเภอหล่มเก่าครับ